ที่ผ่านมาหน้าฝนสวนผักรกรุงรังเกินไปก็ใช้เวลาจัดการอยู่ประมาณ2วัน โซนเนี้ยปกติก็จะมีผักปลูกไว้นะ แต่ตอนนี้คือตะไคร่น้ำจับตัวแบบนี้ก็คือถูเนี่ย ขนาดถูเยอะแยะยังกลัวลื่น และตอนนี้ก็คือปลูกผักแค่หลักๆไม่กี่อย่าง มีสาระแหน่ ต้นข่า ต้นพริก โหระพา กระเพรา ตะไคร้ กุ้ยช่าย มะกรูด มะกรูดนี่จะมีหลายต้นนะ เพราะว่ามะกรูดนี่กินเป็นหลักๆเลย ส่วนนี่ข่าที่ขุดทิ้ง ตรงเนี้ย เดี๋ยวอีกหน่อยก็คือต้องตัดแต่ง ช่วงนี้ก็คือไม่ว่างพอ หลังจากนี้ก็คือไม่ขยายเพิ่ม เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสำหรับเรามีงานทำ มีอะไรทำ ก็คือจะไม่มีเวลาให้กับสวนผัก ไม่มีเวลามาใส่ใจ การที่ปลูกผักเนี่ยคือต้องใส่ใจ ต้องดูแลเป็นพิเศษ เพราะว่าถ้าไม่ดูแลนี่ก็คือปล่อยทิ้งปล่อยฟ้าง ก็ไม่มีค่าเลย ไม่มีคุณค่าเลย ปลูกไปก็ทิ้งๆอะไรประมาณเนี้ย ไม่มีค่าใดๆทั้งสิ้น ถ้าปลูกแล้วได้กินได้ผลประโยชน์ ก็คือเสียน้ำ ไม่เสียน้ำฟรีเนี่ย อย่างเงี้ยเราตั้งใจไม่เก็บนะ กะว่าจะให้เขาตกลงไปแล้วก็จะได้ต้น นี่ก็เหมือนกัน ตั้งใจไม่ตัดนะ จะให้เมล็ดเหล่านี้ตกลงไป แล้วเพื่อที่จะได้ต้นกะเพรามา เอาไว้ปลูกรอบหน้าต่อไป เขาเรียกว่าเป็นการวางแผนระยะยาวแบบคนขี้เกียจอะนะ เนี่ย พรุ่งนี้ก็จะเพิ่มเติมก็คือการตัดต้นกุ้ยช่ายเนี่ยออกหมดเลย เนี่ย แต่ตอนนี้คือแบบร้อนมากแล้วก็คือยังทำไม่ได้ ทำไม่สำเร็จ เพราะว่าการที่เราปล่อยแบบเนี้ย ปล่อยแบบให้ออกดอกออกอะไรอย่างเงี้ย ต้นก็คือแบบต้นโต แต่ว่าไม่ได้กินผลผลิตนะ ที่เราปลูกอะสาเหตุอะเราไม่ได้ชอบกินต้นกุ้ยช่ายแต่ เนี่ยเราปลูกมะกรูด เราปลูกให้โอบอุ้มต้นมะกรูด เพื่อให้มะกรูดเนี่ยจะได้โตเร็ว แล้วก็ไม่มีหญ้าวัชพืชในนี้ เพราะว่าหญ้าวัชพืชสู้ต้นกุ้ยช่ายไม่ได้ ก็เลยจะไม่เกิดในนี้ เป็นเขาเรียกเป็นแผนการกลยุทธ์การปลูกผักนั่นแหละ แต่เราไม่แน่ใจเนี่ยว่า เห็นไหม น้องหอยทากนู่นน่ะ จับต้นกุ้ยช่ายแน่นเลย คือคิดว่าน่าจะถึงจะมีกลิ่น แต่เขาก็อาจจะกัด นี่มีอีกหลายตัว เนี่ยก็มีอีกหลายตัว ก็ ช่วงนี้จะร้อนมาก หอยทากน่าจะหลบ ส่วนสาระแหน่เนี่ยจะปลูกง่ายนะ พอใส่กระถางไว้แบบเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะออกตามข้างๆแบบนี้เนี่ยข้างๆแบบเนี้ยออกเยอะแยะ ก็คือเรากินไม่เยอะต่อละเหลืออีกกระถางหนึ่ง กระถางนี้เราคิดว่าจะปลูกเป็น รอบนี้จะปลูกเป็นผักบุ้งจีน เพราะว่าผักบุ้งนาที่เราปลูกอะที่เราเคยทำรีวิวให้ดู รอบนี้คือไม่สำเร็จ อาจจะเป็นเพราะดินหรือเราเปลี่ยนปุ๋ย เมื่อก่อนเราใส่ปุ๋ยขี้งูขี้ควาย เอ้ยขี้ไก่ แล้วหลังจากนั้นมาก็จะใส่ปุ๋ยขี้งัว พอปุ๋ยขี้งัวเนี่ยปุ๊บ ต้นผักบุ้ง ตุยหมดเลย รอบนี้ก็มี ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้น เพิ่งจะ จัดแต่งสวนนะ เดี๋ยวก็กะว่าจะผสมดินใส่สารปรับปรุงดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยรอบนี้น่าจะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ เพราะว่าเรื่องของเรื่องปุ๋ยขี้งัวหาไม่ได้ช่วงหน้าฝนนะ ตามถนนหนทางน้ำชะหมด เราไม่ได้ไปซื้อนะ เราเองจะไปเก็บมาจากเขื่อน วันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่